สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วิดีโอนี้นะคะ เป็นการเปิดไพ่ประจำเดือนมีนาคมปักแรกนะคะ ก็ของชาวราศีกรกฎนะคะศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ
ใน
ชาวราศีกรกฎนะคะคือคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกรกฎนะคะ ลัคนาราศีกรกฎไม่ว่าศาสตร์ใด ๆนะคะ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ เริ่มจากการงานนะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ ขอให้การงานเฮงๆปังๆนะคะ การงานนะคะใบแรกนะคะ ว้าวราหูโอ้โห ราหูนะคะ คือถ้าเกี่ยวกับอะไรเทาๆ เกี่ยวกับออนไลน์ คุณจะปังมาก คุณจะโดดเด่น คุณจะแบบมีชื่อเสียงระบือไกลนะคะ ใบที่สองนะคะ ใบที่สองนะคะ เดือน มีนาคมปักแรกนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ดูแล้วน่าจะต้องมีการชั่งใจและการเลือกนะคะดูซิว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณโอ้โห การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจองานที่มีความมั่นคงในอนาคตนะคะ คือแบบว่า มันจะต้องมีสองสิ่งสองอย่างสองคนสองงานมาให้คุณต้องตัดสินใจมาให้คุณต้องเลือกนะคะ แล้วการเลือกของคุณน่ะ บางคนเลือกแล้วนะว่าอยากได้อะไรหรือเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่แม่หมอรู้สึกว่ามันจะมีบางอย่างเข้ามาแบบ ให้คุณเลือกโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจอ่ะ คือไม่ได้มีการวางแผนด้วยไพ่ราหูอ่ะเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะคะ คือจากความรู้สึกเรานะ จากความรู้สึกของแม่หมอรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย มันน่าจะต้องมีการตัดสินใจชั่งใจเลือกบางอย่างที่บางครั้งบางคนเนี่ยน่าจะต้องเลือกด้วยความกดดัน เลือกด้วยภาวะที่ต้องเลือกอ่ะ แต่อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณเลือกอะไรให้คุณใช้เหตุและผล แล้วการตัดสินใจ ในครั้งนี้ในเดือนมีนาคมถ้าคุณต้องเลือกนะคะ ไม่ว่าคุณเลือกทางไหน สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จในอนาคต จะเป็นงานที่มั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตอ่ะ คือแบบ แรกๆคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าที่เลือกนั้นดีไหมเฮ้ยเลือก ด้วยความกดดัน เลือกด้วยความแบบต้องชั่งใจเครียดอยู่เหมือนกันนะ เพราะด้วยไพ่ราหูขึ้นมา น่าจะต้องเป็นการเลือกอะไรที่แบบครั้งใหญ่แล้วมันเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกันนะคะ แต่อยากจะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะ มันเป็นความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคต สิ่งใดที่คุณเลือกอ่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากในอนาคตของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณ เลือกดีๆคือไม่อยากจะบอกว่าเลือกดีๆเพราะ คุณจะเลือกไปในทางที่ร่ำรวยแน่นอนอะท้าวเวสสุวรรณมายังไงก็ดีนะคะอ่ะ การเงินนะคะคือคิดเยอะนะเพราะว่าแม่หมอก็ ชาวราศีกรกฎนะเอ๊ะจะมีอะไรให้แม่หมอต้องเลือกหรือเปล่าวะ คิดเยอะคิดหนักเลยเนี่ย แต่ไม่กลัวนะคะเพราะว่า ท้าวเวสสุวรรณมานะคะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะปักแรกเดือนมีนาคมการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะขอ3ใบ การเงินนะคะ พระโคนนทินะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ไพ่ใบที่2มาแล้วนะคะพระแม่โพสพตกการเงินโอ้โห รวย <laughs> แม่หมอบอกรวยฉัน ไพ่ใบที่3ขอบอกว่า เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ พระแม่ปารวตีนะคะความสำเร็จ นี่มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะจะมีคนหยิบยื่นเงินมาให้นะคะเพราะว่าคุณดูไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกพระโคนนทิเนี่ยอะไรที่คุณเหนื่อยยากลำบากนะคะ คือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะมีพระศิวะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีผู้ใหญ่ คอยดูแล เบื้องหลังสนับสนุนนะคะ ถึงแม้มันจะเหนื่อย คืออะไรที่คุณขยันอะไรที่คุณทำมามันออกดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วอะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนมีนาคมปักแรกนะคะมันเป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในหน้าที่การงานที่คุณขยันหมั่นเพียรทำมานะคะให้คุณทำต่อไปให้คุณขยันต่อไปแล้วความสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จ จะเข้าหาตัวคุณนะคะโอ้โหย้ำมากนะคะรวยนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะซื้อขายทรัพย์สินบ้านที่ดินนะคะความสำเร็จมาแล้วนะคะ คือเนี่ย ไพ่ใบนี้นะคะเห็นไหมคะถือดอกบัวยื่นมานะคะคุณจะได้ของขวัญนั้นคุณจะได้สิ่งนั้นด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะไรก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ ยื่นความสำเร็จยื่นของขวัญยื่น เงินมาให้คุณนะคะเพราะว่าเราถามเรื่องการเงินนะคะยังไงก็ยื่นเงินมาให้คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยดูแลผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ คือแบบบุญส่งผลแล้วอะใครที่ขอพรใดไว้ใครที่หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีนะคะเดือนมีนาคมปักแรกนะคะชาวราศีกรกฎนะคะ มาบอกกันด้วยนะ คุณจะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินเงินทองได้บ้านได้ที่ดินนะคะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ได้รถ คือแบบเป็นอะไรที่ดีมาก มาบอกกันด้วยนะคะ ใครมีโชคมีลาภนะคะ รถ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ แล้วก็บ้านเลขที่ให้โชคนะคะ หรือว่าอายุของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ให้โชคเสี่ยงดวงไว้ด้วยก็ดีนะคะ มีโชคมาแล้วอะ ดีจังเลยทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ปักแรกเดือนมีนาคมความรักจะเป็นอย่างไร ว้าว พญาสุครีพนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ สัจธรรมนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ พระอรุณเทพบุตรนะคะ3ใบนี้นะคะ เริ่มจากคนโสดก่อนเลย3ใบนี้บ่งบอกถึงความรักที่มีการเริ่มต้นใหม่ของความรักนะคะ รอนะคะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอจากการเดินทาง มีเกณฑ์ที่จะเจอจากออนไลน์ หรือได้รับข่าวสารบางอย่างจากคนทางไกลนะคะ คุณจะเข้าถึงสัจธรรมแล้วนะ คุณไม่ได้ เอาจริงๆ คุณไม่ได้คาดหวังนะ คนโสดชาวราศีกรกฎเนี่ย คุณไม่ได้คาดหวังความรักแต่ดีนะ คุณไม่ต้องคาดหวังนะคะ ให้ขยันทำงานต่อไป ขยันทำงานเรื่องเงินโฟกัสเรื่องความสำเร็จ แล้ว คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วความรักจะเดินทางมาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอนะคะ ความรักดีๆกำลังเดินทางมาหาคุณจะได้รับข่าวดี นะคะ ช่วงแรกๆอาจจะเป็นแบบ ต้องเดินทางหากันก่อน หรือสื่อสารกันด้วยออนไลน์ยังไม่เห็นตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย มีความเป็นแบบอยากอยู่คนเดียวนะ ในบางคนถ้าใครมีปัญหาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะแบบอยากอยู่คนเดียว อยากออกท่องโลกกว้างนะคะ เป็นไปได้นะคะ ก็ให้ใช้เหตุและผลนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆมันเป็นปัญหาจุกจิกมาสักพักนึงแล้วสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์และมีปัญหานะคะ คุณอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ใช้เหตุและผลเนาะ ชีวิตมันต้องมีการพัฒนานะคะมันเป็นวงจรชีวิตคุณจะเข้าถึงอ่ะ เข้าถึงว่าเนาะมีรักก็ต้องมีทุกข์ มีคบก็ต้องมีจากนะคะ คุณจะเข้าถึงนะคะ ใครที่ ไม่มีเรื่องหรือไม่มีปัญหาอะไรก็เกณฑ์ที่จะแบบมีการพัฒนาความสัมพันธ์ มีการสร้างครอบครัวก็เป็นไปได้ มีการโยกย้ายก็เป็นไปได้ มีการ อยากจะมีบุตรก็เป็นไปได้เนาะก็ประมาณนี้เนาะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ